ระวังตัวด้วย
เฮ้ยพวกมันจะยิงหนังสติ๊ก
พวกเราหลบหลบเร็วหลบ
เป็นอะไรมากหรือเปล่า
เอาไงดีครับหัวหน้า
ไม่เป็นไรครับโดนแค่ถากไปหน่อย
เอ้าที่เหลือระวังหลัง
นี่ยังดีนะครับที่เป็นแค่หนังสติ๊ก ถ้าเป็นปืนนะพวกเราคงแย่
ผมคิดว่า พวกชาวบ้านอ่ะก็แค่มาขู่พวกเรา เราต้องเชื่อในความดี ที่เราจะทำ
ผมก็คิดอย่างนั้นครับ
เดี๋ยวนะครับหัวหน้า โอเคครับพวกเรา ช่วยกันเอาขอนไม้ออกเราจะได้ไปต่อ
ครับผม